เมื่อนี้ก็บอกเรียงศีลห้า สมเด็จวัดปากน้ำบอกว่า ศีลห้า ป้องกันไม่ให้เป็นคนโหดร้ายข้อแรก สองไม่เป็นคนมือไว สามไม่เป็นคน ใจเร็วสี่ไม่เป็นคนขี้ปดห้าไม่เป็นคนหมดสติ ใครรักษาข้อที่หนึ่งได้เป็นการประกันชีวิตปาณาติบาต ใครรักษาข้อที่สองได้เป็นการประกันทรัพย์สิน ใครรักษาข้อที่สามได้เป็นการประกันครอบครัวไม่ให้แตกแยกกาเมสุแต่ว่าแปลเสมือนมันบ่ได้แปลกาเมสุหรอกเด็กหน่อยมันบ่ฟัง ขันแปลว่าข้าพเจ้าขอรับสิกขาบทคือการงดเว้น การประพฤติผิดในขอรับให้ผู้อื่นเด็กหน่อยบ่รู้จัก ต้องแปลไหม ผมเป็นคนสมัยใหม่เด้ ข้าพเจ้าขอรับสิกขาบทคือการงดเว้นจากการมีกิ๊ก นะการไม่สูญนะครับชื่อไว้การ จะว่ากามกิ๊ก ใครรักษาข้อที่สี่ได้เป็นการประกันสังคมไม่ให้แตกแยกปากนี่นี่ด่ากันอยู่เสมอนี่ ใครรักษาข้อที่ห้าได้สุราเมรยะ เป็นการรักษาสุขภาพ บนละตัวโยม ชีวิตเราก็รักษาทรัพย์สมบัติเราก็รักษาครอบครัวเราก็รักษาสังคมก็รักษาสุขภาพ ก็รักษามันก็บนละตัว เท่านั้นแหละล่ะปฏิบัติธรรมก็ได้ เห็นยุ่งสิก็บ่ต้องมาวันยาก